ทุกคนยังจำฉันได้หรือเปล่าคะ มิจิคนนี้ได้กลับมาแล้วนะคะ ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะว่าดิฉันหายไปไหน
อัพแอร์ขอโทษที่ให้รอนะคะดิฉันเจออีลำวงไปชวนเต้นกินลำกินค่ะวันนี้นะคะดิฉันจะลำขอฝนนะคะได้ตังค์เยอะมากเลยค่ะโอ้โอ้โอย
แต่ดิฉันก็ต้องลาออกจากงานเพราะอะไรเหรือคะ เพราะว่าดิฉัน ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ อย่างนี้อัญเชิญร่างวิญญาณนะ
อ้าวฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตูหงหน้าตูหงหน้าตูหงอ๋ออ๋อ อะไรกันเนี่ย เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของผมด้วยฮะเออบังเอิญว่าผมครับเปิดตัวดีได้แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นเอ่อเจ้าชายกับหญิงขอฝนนะเปิดได้สองตัวเลยแล้วเออหญิงขอฝนเพิ่งเปิดได้วันนี้หลัดๆเลยนะ
พูดเยอะจังอยากล้มทั้งยืนไหมคะ เลเข้ามาค่ะเลเข้ามา
โอ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้ยแหลกจัง ไม่ใช่ตัวนี้ต้องเป็นคุณแม่สิ นี่เออ พ่อรักฉันมาก แต่ โอ้ยเธอคือแบบอะไรกันเนี่ยเศร้าเศร้าไปอีกเออ
ข้าขอเตือนก่อนนะคะท่านผู้ชมจะได้รับชมความแหลกแบบ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเจ้าคะ
อ่าแตกแล้ว อ๋อที่นี่ที่นี่คงจะจ้างงานข้ามาลำขอฝนสินะท่าทางจะได้เงินดีนะเนี่ยโอ้โอ้โอ้ที่นี่น่าจะมีอะไรตื่นเต้นไม่เป็นไรนะเอ็มหมาข้าข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอแต่ก่อนอื่นขอขอตีก่อน ดังเปาะเพราะว่าเอ่อไม่พูดดีกว่า มาจ้ามานี่เร็วเลขเข้ามาค่ะดิฉันมีโอ้โอ้ยอดดิฉันมีหอยซื้อหอยไหมคะโอ้ ตีว่าวพังไม้ก่อนเอออย่าเพิ่งหนีค่ะดิฉันมีเขียดนะคะซื้อเขียดดิฉันไหมคะโอ้ยขายมาตั้งนานนี่โอ้ย อย่าเพิ่งหนีค่ะลูกค้าวันนี้ขายไม่ดีเลยค่ะโอ้ยอยากขายเป็นปีเป็นคุยบ้างเออเออ ตั้งแต่คลิปนั้นฉันก็ไม่กล้าที่จะทำเสียงลอเล่ลอเล่แบบนั้นเลยเพราะว่าดิฉัน เหนื่อยค่ะเหนื่อยเหนื่อยนะคะนั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะเพราะว่าหอยยังย่างไม่เสร็จค่ะเหลือเขียดนะคะไหนขอดูหน่อยเชเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มแดงๆอยู่ตรงนั้น อ๋อฉันจะบินไปดีไหมนะฉันจะบินดีไหมนะอ๋อ สวัสดีค่ะคุณหมอมหมอมคะขอตีหน่อยนะคะเออไม่โดนแล้วโอ้ข้ามหรือไม่ข้ามไม่ข้ามโอ้ยโดนตีตีตูดโอ้ยตูดนิ่มจังเลยนะคะขอหยิกตูดหน่อยค่ะโอ้คุกคามเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเนี่ยอ่ะอ่ะ มันมีสปินมันติดสปินก็บินตามสิคะรออะไร เดี๋ยวเอออ้าวกระเด็นเลยกระเด็นเลยนั่งลงค่ะ มันช่วยกันแล้วมันช่วยกันแล้วโอ้ฉันจะทำดีไหมนะฉันจะทำเสียงดีไหมนะเออจังหวะนี้ต้องทำแล้วค่ะโอ้ฉันจะหลุดขำด้วย โอ้ไม่มีเวลาขำมันช่วยกันอีกแล้วไปค่ะไปบินตามมันค่ะโอ้ยอย่าหนีอย่าเพิ่งหนีนะคะอ้าว โอ้ยนึกว่าจะได้เธอเรช็อกซะละ ขอร้องเถอะอย่าจุกตรงนั้นเลยอย่าตรงนี้มันเป็นจุดบอดมากเลยค่ะที่ฉันไม่เคยจะตีใครได้เลยค่ะตรงนี้อ้านี่ไงมันว่าวมันว่าว โอ้ยนี่โอ้ยนี่แน่อย่ามาแย่งงานร้องเพลงเหรอให้ฉันคนเดียวก็พอค่ะเข้าใจนะคะนะคะ number one นะคะเออนี่เออ เล่นยากเล่นเย็นจริงๆเลย skin นี้มันก็โคตรจะ lag เลยเล่นไม่ได้เลยเนี่ยโอ้ยให้ตายสิเอ้ยนี่แน่เอ้ยเฮ้ย จูเก่งนะมึง เออเจอเป้าหมายที่สิบสองนาฬิกา อัพเออัพเอ เออมาขายเขียดค่ะรับเขียดไหมคะหอยทอดก็ยังปิ้งไม่เสร็จเหมือนกันนะคะรับอะไรก่อนดีคะอ๋ออ๋อทำไมเจอลูกค้าดีแล้วชอบหนีฉันว่าฉันก็สวยแล้วนะ รอตรงนี้นะคะไม่ทันไรมันก็ช่วยกันแล้วมือไวตาไวจริงๆเลยเอ้ยนั่งนั่งก่อนนะคะเอ้ยนี่นั่นโอ้สี่คูณร้อยละคะอ้า อย่าอย่าอย่าคิดคึดอย่าคึดอย่าฮึดสู้อ๋อโอ้ยสวดโอ้ย นางหงายเลย อ้า มันมันมันไวเหลือเกินมันไวมากๆเลย โอ้ยเก๋เอ้ย มากๆแล้วอีกอย่างข้อสงสัยที่ยังแก้ไม่หายเลย ทุกคนเห็นในมือที่ฉันถือไหมคะมันช่างยาวมากค่ะมันยาวกว่าไม้สอยมะขามเทศนะคะแต่ทำไมฉันตีมันสั้นเหมือนไม้จิ้มฟันเลยที่ฉันงงมากเลยค่ะและฉันก็ตีโดนด้วยนะคะเพิ่งจะพูดไปหลัดๆเองค่ะ สรุปเกมนี้ก็เก็บได้แค่คนเดียวนอกนั้นก็รอดหมดเลย มันมันเล่นยากจริงๆแฮะฮ่าชีวิตฉันนี่นะมันลำบากจริงๆเลยผัวก็ไม่ได้เซอร์ก็ไม่ตุยเออคิดว่าดิฉันจะยอมหรอคะถึงจะขายหอยขายเขียดไม่ได้แต่วันนี้ดิฉันมีสินค้าใหม่มาแนะนำค่ะขอแนะนำเก้าอี้รุ่นใหม่เวอร์ชั่น สามหมื่นสามพัน ร้อยล้านปีค่ะใช้แล้วนั่งนุ่มสบายมากเลยค่ะตูดไม่ขมิบตดก็ไม่แตกด้วยค่ะ หาผัวให้ได้ก่อนค่ะหามังกรนี่เลยค่ะที่จะเอาพัดจิ้มตาให้ ฉันว่าฉันปิดหิมะแล้วนะทำไมมันยังจะตกอีกเนี่ย ปิด ปิด พร้อมออกล่าแต่มันก็ยังแหลกอยู่ดี หูขึ้นอ๋อ นั่นมีคนทำเสียงมีคนส่งเสียงต้องล่าตามเสียงเสียงนี้เป็นของใครขอดูหน่อยอ๋อนี่มันคาบคาบเมือกเมือกอะไรเนี่ยเออนี่แกมาเล่นจังไรพี่เลนอะไรตรงนี้ โอ้ยเอาจริงปะเอาจริงไหม <laughs> ขำตัวเองกันเล่นแบบเล่นอะไรเนี่ยเออ เฮ้ยนี่มันปล่อยปล่อยแมลงออกมาจากจาก <laughs> บินโอ้โอ้ยหนืดหนืดมากเออเอออัพแอ เออ เป็นแค่อีแมลงเม่าบินเข้ากล่องไฟแท้ๆคิดจะหือสู้กับฉันเหรอเฮ้ย เกลียดฉันเกลียดฉันเกลียดอีแมลงอีนี่นี่มันชอบทำให้ฉันหนืดฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาเออเออเออขายของไม่ได้เลยนะผัวก็ไม่มีทำยังไงดีนะเออ โอ้ฉันฉันปวดหัวกับการต้องมาว้าผิดที่ฉันเออฉันบินฉันเชื่อว่าทุกคนต้องเคยประสบปัญหาแบบฉันฉันทนไม่ได้ เออตั้งแต่คลิปที่แล้วฉันฉันฉัน ฉันก็รู้ดีว่าทำให้เธอคลั่งไคล้แต่จะทำยังไงก็ไม่รู้ ฉันเบื่อฉันเบื่อ วนไปถึงไหน ชักผี หลบไปค่ะคุณน้ำหอยให้ฉันได้ไล่ตามคุณนักเออต่อหน้าต่อตาโอ๊ย ทุกวันนี้เซอร์มันเก่งกว่าฮันแล้วค่ะหรือฉันเล่นกากไปเองอ๋อ อ๋อ ให้ตายสิมันเสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่งอ๋อบินบินลงข้างล่าง แล้วมันก็ นี่แหละค่ะฉันฉันจะไม่ <laughs> ฉันเล่นต่อไม่ไหวแล้วค่ะฉันเหนื่อยมากค่ะฉันไล่ฉันจนฉันเหนื่อยฉันเล่นไม่เป็นเลยค่ะจริงๆนะคะชีวิตฉันมันช่างโหดร้ายของก็ขายไม่ดีทั้งหอยทั้งเขียดขายไม่ได้เลยค่ะอะไรจะซวยป่านนั้นโดดตึกตายแล้วไปลำในนรกยังจะดีกว่าอีกค่ะ ฉันว่าเราคงต้องจบกันแค่นี้แล้วนะคะ ฉัน <laughs> ฉันฉันขอลาก่อนค่ะจากนี้ไปก็ขอให้ทุกคนเป็นเด็กดีนะคะในนรกอาจจะมีคนหล่อก็ได้นะคะดิฉันไปหาผลในนั้นดีกว่า เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนฮะจะบอกว่า skin นี้เป็นอะไรที่ lag มาก lag กับเครื่องของเรามากเลยแล้วเราก็เป็นคนที่เล่นกากเลยนะก็เลยแบบเออจับใครไม่ได้ก็ออกมาดีกว่าเดี๋ยวจะแบบว่าหัวร้อนวุบว่าเป็นไฟนะ ไปแล้วนะคะ ปิ้ง